สวัสดีนะคะดเด็กๆวันนี้นะคะเราจะมาเรียนในห,หน่วยการเรียนรู้ที่7นะคะเป็นบทละครพูดข้างกรอนนะคะเรื่องพราร่วงนะคะตัวชี้วัดก็คือนักเรียนสามารถอ่านเรื่องสั้นๆตามเวลาที่กําหนดและตอบคําถามจากเรื่องที่อ่านนะคะท้าคะนีเหตุการณ์จากเรื่องที่อ่านโดยสรุปุบบกรอบนะคะ สรุปความรู้และข้อคิดจากเรื่องที่อ่านเพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันอ่านหนังสือที่มีคุณค่าตามความสนใจอย่างสม่ำเสมอ,อแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องที่อ่านนะคะระบ,บุข้อคิดจากนิทานพื้นบ้านหรือนิทานคติธรรมอธิบายข้อคิดจากการอ่านเพื่อนำไปใช้ในชีวิตจริงนะคะ ท่องจำบทอาขยานตอนที่กำหนดและบทร้อยกองที่มีคุณค่าตามความสนใจค่ะต่อไปนะคะเป็นหัวข้อที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ mm hmm. ก็จะมีบทนําเรื่องนะคะบทละครพูดคํากรเรื่องพาร่วงนะคะมีคําศัพท์ สรุปความรู้แล้วก็ถ้อยคําสํานวนที่เราจะต้องศึกษารวมถึงพระราชประวัติของคนที่แต่งเรื่องนี้ขึ้นมาด้วยนะคะเรามาดูพระราชประวัติกันก่อนนะคะพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่6นะคะเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระศรินทราบรมราชินีนาถนะคะรงเสเด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมพุทธศักราช2 4 2 3สะคะทรงพระนามว่าสมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธนะคะพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเป็นกวีที่มีบทพระราชนิพนธ์จำนวนมากซึ่งมีรูปแบบการ แต่งหลากหลายประเภทนะคะเช่นบทละครเรื่องสัน้นบทร้อยกองสารคดีนะคะรวมทั้งพระนามแฝงที่ทรงใช้ในงานพระราชนิพนธ์ก็มีมากมายด้วยกันนะคะเช่นอศวาพาหุรามจิตติสีีอยุธยานะคะนายแก้วนายขวัญจึงทรงได้รับพระราชสมัญญาว่า พระมหาทีราราชเจ้านะคะอ่านแปลว่าพระมหากษัตริย์เป็นนักปราที่ยิ่งใหญ่ค่ะเรามาดูบทนำเรื่องกันบ้างนะคะบทละครพูดคำกลอนเรื่องพระร่วงเป็นบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยทรงแก้ไขดัดแปลงมาจากบทละครเรื่องพาร่วงนะคะที่ทรงพระราชนิพนธ์ไว้แต่เดิมเพื่อให้สมาชิกเสือป่ารักษาดินแดงใช้ในการแสดงละครนะคะโดยทรงเห็นว่าเป็นเรื่องปลุกใจนะคะแสดงถึงความรักชาติบ้านเมืองของคนไทยได้เป็นอย่างดี พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชนิพนธ์เรื่องพระร่วงเป็นบทละครไวหลายฉบับนะคะทั้งบทละครพูดบทละครลำํำและบทละครร้องเพื่อใช้ในการแสดงที่แตกต่างกันโดยทรงนำเข้าเรื่องจากพงสวดานเหนือนะคะตัดสิ่งที่เป็นอภินิหารแล้วเปลี่ยนให้เข้ากับหลักประวัติศาสตร์และความเป็นจริงอยา่างสมเหตุสมผลนะคะ บทละครพูดคำกรเรื่องพะล่วงนะคะเป็นวรรณคดีที่มีคุณค่าอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่มีโครงเรื่องตลอดจนถ้อยคำดีทั้งยังเป็นเรื่องแสดงให้เห็นถึงความรักชาติของคนไทยในอดีตด้วยค่ะเดี๋ยวเรามาดูคลิปนะคะเป็นคลิปเวอร์ชั่นการ์ตูนนะคะในเรื่องเที่ยวเมืองพะล่วงกันนะคะ เสริมเติมความรู้เรื่องเที่ยวเมืองพระร่วงสวัสดีค่ะน้องๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะวันนี้พี่มีเรื่องเที่ยวเมืองพระร่วงมาเล่าให้น้องๆฟังเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะมักคุเทศโจกเป็นเด็กชายตัวเล็กๆมีชื่อเล่นว่าโจกอายุเขายังน้อยมักคุเทศโจกอยู่ที่ตลาดเมืองเก่าจังหวัดสุโขทยัย ถึงมัคคุเทศจกจะเป็นคนตัวน้อยแต่ความรู้ของเขาไม่ได้น้อยตามตัวถ้าใครไปเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยมัคคุเทศก์น้อยจะพาร่างน้อยๆสพาย,ย่ามหาเสี้ยวใบน้อยเดินนําเที่ยวพร้อมแนะนําสถานที่ต่างๆให้เราได้รับความรู้ไม่ใช่น้อยเมื่อถึงวันที่17เจ็ดเดือนมกราคมปีที่แล้ว ครอบครัวของผมซึ่งมีพ่อแม่ผมและน้องสาวชื่อรินเดินทางไปเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทยัยวันนี้เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของชาวสุโขทยัยเพราะเป็นวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชทางราชการจัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช พระมาหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งอาณาจักรสุโขทัยในอดีตตอนกลางวันมีพิธีบวงสรวงดวงวิญญาณของพ่อขุนรามคำแหงกลางคืนมีงานสมโพธ์เฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่วันนั้นอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยขับขัางด้วยผู้คนทั้งชาวเมืองที่มาร่วมพิธีทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ อากาศกลางเดือนมกราคมที่สุขโขทัยเย,ย็นสบายทำให้เราเดินเที่ยวชมอุทยานประวัติศาสตร์โดยไม่เหนื่อยที่หน้าลานพระบรมรูปพ่อขุนรามคำแหงผมได้พบเพื่อนใหม่คนหนึ่งเขาคือมัคุเทศนั่นเองผมชื่อโอยทานครับชื่อเล่นว่าโจกใครๆเขาเรียกผมว่ามัคุเทศโจกผมเป็นนักเรียนโรงเรียนเมืองเก่าโรงเรียนของผมอยู่หลังอุทยานนี้เองครับ คุณครูสอนให้เราเป็นมังคุเทศน้ำแขกชมอุทยานประวัติศาสตร์ครับชื่อของเธอเพระดีใครเป็นคนตั้งให้คะพ่อครับพ่อบอกว่าชื่อของผมเป็นคำที่อยู่ในศิลาจารึกหลักที่หนึ่งของพ่อขุนรามคำแหงคำว่าโอยทานแปลว่าให้ทานครับในศิลาจารึกเขียนไว้ตอนหนึ่งว่าคนในเมืองสุขโขทัยนี้มักทาน มักศีนมักโอยทานเคยได้ยินไหมครับเคยได้ยินจ้ะตกลงเราให้เธอเป็นมักคุเทศน์นำเที่ยวหวังว่าคงไม่พาหลงทางนะรับรองครับมักคุเทศก์โจกเป็นคนนำเที่ยวที่ดีมีความรู้เรื่องสถานที่ต่างๆในอุทยานประวัติศาสตร์ไม่แพ้มักคุเทศตัวจริงพ่อกับแม่ของมักคุเทศก์โจกขายของที่ระลึกอยู่ในอุทยานประวัติศาสตร์ สินค้าแต่และอย่างที่นำมาขายส่วนมากเป็นฝีมือของพ่อมักขุเทศโจกพ่อของเขาเป็นช่างแกะสลักฝีมือดีแกะไม้เป็นรูปสัตว์หลายชนิดมีนกคุ้มเต่าปลาไก่แมวและนกเป็ดน้ำแม่ของมักขุเทศโจกเป็นคนขายทั้งครอบครัวช่วยทำมาหากินพวกเขาดีใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกหลานพ่อขุนรามคำแหง มะขุเทศโจกเขาเกิดที่นี่และโตที่นี่เขาจึงรู้เรื่องราวของที่นี่เวลามีนักท่องเที่ยวมาถามเขาจะตอบและอธิบายได้อย่างถูกต้องพอถามถึงชื่อวัดต่างๆเขาอธิบายคล่องปรือทั้งวัดมหาธาตุวัดศรีสวายวัดตรพังเงินวัดตรพังทองวัดศรีชุมและวัดพระพายหลวงบางที เขายังเล่าเกร็ดตำนานเกี่ยวกับสถานที่บางแห่งให้ฟังด้วยที่ตรงนี้พ่อบอกว่าเมื่อก่อนเคยมีหินเป็นรูปมนคล้ายคนโผล่ขึ้นมาจากดินแค่หน้าอกเชื่อกันว่าคือขอมดำดินที่กลายเป็นหินขอมดำดินคือใครล่ะคะขอมดำดินก็คือนายทหารของขอม ที่ชื่อพระยาเดโชครั้งหนึ่งพระยาเดโชปลอมตัวมาจะจับพระร่วงเอาไปลงโทษตอนนั้นพระร่วงหนีจากเมืองละโวมาบวชที่วัดมหา,าธาตุแห่งนี้แต่พระร่วงรู้ตัวเสียก่อนจึงขอให้พระยาเดโชรออยู่ตนจะไปตามพระร่วงให้ว่ากันว่าพระร่วงนั้นมีวาจาสิทธิ์พอพูดจบ พระยาเดโชก็เลยกลายเป็นหินอยู่ตรงนั้นเองแล้วพระร่วงเป็นใครกันคะแล้วเมืองลาโวอยู่ที่ไหนถ้าอยากรู้เรื่องพระร่วงเมืองละโวและขอมดำดินต้องรอให้ถึงคืนนี้เสียก่อนทำไมต้องรอคืนนี้ล่ะเด็กชายชาวเมืองเก่ายื่นแผนกระดาษแผ่นหนึ่งมาให้แล้วก็ถึงบางอ้อ กระดาษที่มาคุเทศโจกยื่นมาให้เป็นแผ่นปลิวแจ้งกำหนดการงานเฉลิมฉลองวันพ่อขุนรามคำแหงคืนนี้จะมีการแสดงแสงสีเสียงและละครผู้เรื่องพระร่วงฉันได้มาดูตอนเขาซ้อมใหญ่แล้วสนุกมากแต่เธอต้องมาด้วยนะตกลงคืนนั้นครอบครัวของวินออกจากโรงแรมที่พักแต่หัวค่ำ การแสดงแสงสีเสียงมีขึ้นในบริเวณวัดมหาธาตุตรงหน้าประตูทางเข้าทุกคนพบมักคุเทศจกยืนยิ้มแฉ่งรออยู่ก่อนแล้วพ่อกับแม่เดินนำพวกเราเข้าไปหาที่นั่งให้เหมาะแก่สายตาอากาศกลางฤดูหนาวเย็นสบายนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามารอชมการแสดงกันแน่นขนาด แสงไฟหลากสีสัมผาสต,ตามฐานและยอดเจดีน้อยใหญ่เมื่อการแสดงแสงสีเสียงเริ่มขึ้นแสงจากสปอตไลท์ก็สาดจับวูบวาบก็ยิ่งทำให้วัดมหาธาตุเหมือนคืนชีวิตกลับสู่ยุคอันรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งการแสดงคืนนั้นเสนอเรื่องราวของอาณาจักรสุโขทยัยในสมัยของพ่อขุนรามคำแหงที่มีความเจริญรุ่งเรืองและสงบสุขเรื่องราวแต่ละฉาก สวยงามตรการตาด้วยแสงสีเสียงที่ชวนตื่นตาตื่นใจเมื่อการแสดงแสงสีเสียงจบลงการแสดงชุดต่อไปเป็นละครพูดเรื่องพระร่วงก่อนการแสดงจะเริ่มขึ้นพิธีกรบนเวทีประกาศว่าเรื่องที่จะได้ชมต่อไปนี้เป็นตำนานเรื่องพระร่วงผู้ทรงขับไล่พวกขอมให้พ้นจากดินแดนไทย และทำให้คนไทยมีอิสรภาพมาจนทุกวันนี้นี่แหละคือเรื่องของดําดินเธอคอยดูให้ดีๆนะแล้วจะรู้ว่าพระร่วงเป็นใครแล้วการแสดงก็เริ่มขึ้นฉากแรกของละครพูดเรื่องพระร่วงเริ่มขึ้นที่เมืองละโวกล่าวถึงพระร่วงพ่อเมืองละโวกกำลังเป็นทุกข์เพราะฝนแรง ซ้ำถึงเวลาที่ต้องส่งสวยน้ยําไปยังเจ้ากรุงขอ,งนอนมนครทมโดยไม่สามารถผัดพรได้อีกพระร่วงขอให้ผู้คุ้มขนน้ําไปให้แต่นักคุ้มก็บ่ายเบียงว่ามีเกวียนไม่พอบรรทุกน้ําได้พระร่วงจึงใช้อุบายให้สารฉลอมตาถี่แล้วเอาชัญญาเป็นภาชนะใส่น้ําแทนตุ่มทําให้นักคุ้มยอมขนสวยน้ํานี้ไปให้ในที่สุด รั้น,นักคุ้มมาถึงเมืองนคนทรทมจึงเข้ามากราบทูลรายงานให้เท้าพันธุมผู้ครองนคนทรทมทราบเท้าพันทุมเห็นว่าคนไทยมีปัญญากล้าจริงๆจะละทิ้ง,ง,งช้าไว้ไม่ได้การจึงสั่งพระยาเดโชไปจับตัวพระร่วงมาให้ได้เท้าพันทุมกำชับว่าพยายามจับเป็นมาให้กูจะได้ดูหน้าคน ที่เก่งกันแม้มันสู้จึงล้างชีวันอย่าให้มันคงอยู่กูรำคาญกล่าวฝ่ายพระร่วงเมื่อนักคุ้มไปแล้วก็รู้ว่าจะต้องถูกขอมจมตีอย่างแน่นอนจึงได้ส่งสารไปขอกำลังจากทางเมืองสุโขทยัยแต่สุโขทัยไม่สามารถช่วยได้เพราะเจ้าเมืองกำลังประชวนหนัก พระร่วงจึงเตรียมการรับมือแม้จะมีกำลังพลเพียงเล็กน้อยในเวลานั้นเองนายมัน่นปืนยาวซึ่งเป็นพรานป่าได้เข้ามารายงานว่าพระยาเดโชแม่ทับขอมได้คุมทัพใหญ่มาเพื่อจับตัวพระร่วงเอาไปลงโทษพระร่วงจึงคิดหลบหนีไปสุโขทยัยเพื่อมิให้คนไทยไม่ต้องสู้กับขอม ดังที่พระร่วงกล่าวแก่ในมั่นปืนยาว่าเพราะกูรักปวงประชาะกว่าชีวิตจึงได้คิดหลีกไปเสียดีกว่าเพื่อตัดเหตุเพศภัยพาลายอมมวยมรณาลำพังตนเมื่อพระร่วงหนีไปสุขโขทัยนั้นก็ไม่ได้บอกให้ใครทราบมีเพียงทหารติดตามไปด้วยเพียงสองคนเท่านั้น ส่วนพญาเดโชเมื่อทราบว่าพระร่วงหนีไปสุขโขทยัยก็ได้ปลอมตัวติดตามไปเพื่อจับเอาพระร่วงมาประหารเสียให้ได้เมื่อมาถึงสุขโขทยัยพระร่วงได้ผนวดเป็นพระพิสุกพระราชนิพน์ในรัชกาลที่หกทรงกล่าวว่าณนะวัดบรมธาตุวันหนึ่งขณะที่กำลังกวาดลานวัดอยู่พญาเดโชซึ่งปลอมตัวมาก็เข้าไปถามหาพระร่วง พระร่วงทราบได้ทันทีว่าเป็นขอมปลอมตัวมาจับตนจึงออกอุบายให้นั่งรอตนจะไปตามหาพระร่วงมาให้ตอนนี้แหละเขาเรียกว่าขอมดำดินทำไมต้องเรียกขอมดำดินเพราะไม่เห็นต้องดำดินตรงไหนเพราะพระยาเดโชปลอมตัวได้แนบเนียนจนไม่มีใครจำได้อยู่ๆก็มาโผล่ที่วัดนี่แหละก็เลยเปรียบกันว่า มาเหมือนขอมดำดินยังไงล่ะแต่ในตำนานเล่าว่าขอมดำดินมาแล้วตอนหลังพระร่วงสาบให้กลายเป็นหินอยู่ตรงนั้นเมื่อเด็กทั้งสามคนสนทนากันไปสักพักการแสดงครึ่งหลังก็เริ่มขึ้นพระร่วงพร้อมด้วยทหารและสิทธิ์ก็กรูเข้ามาจับพญาเดโชมัดไว้เมื่อขนตัวก็พบยาพิษกับดาบจึงโมโห เงื้อดาบจะฟันพระยาเดโชแต่พระร่วงห้ามไว้ทันพระร่วงบอกว่าเราเป็นสง์ฆจะสั่งประหารชีวิตคนได้อย่างไรแต่จะส่งตัวพระยาเดโชคืนไปให้เท้าพันธุทุมกษัตริย์ขอมแทนดูราพระยาเดโชมึงอย่าโทโสโมหันตัวกูผู้ทรงพรมจันจะห้ามหันบั่นมึงได้อย่างไร จริงอยู่มึงนี้มีโทษผิดแต่ชีวิตกูยอมยกให้กูจะส่งตัวมึงนั้นไซคืนให้ขุนขอมภูบาลชาวเมืองสุขโขทยัยพากันชื่นชมยินดีที่พระร่วงไม่พยาบาทจองเวนพระมหาราชครูจึงปรึกษากับอำมาตสุขโขทัยว่าบัดนี้สุขโขทัยก็ว่างกษัตริ์ ควรเชิญพระร่วงขึ้นครองราชแต่หลวงเมืองแห่งละโวไม่ยินยอมพระมหาราชครูจึงเสนอให้รวมเมืองละโวกับสุโขทัยเป็นอนาณนาจักรเดียวกันให้พระร่วงเป็นกษัตริย์อยู่เมืองสุโขทยัยจากนั้นพระร่วงทรงลาผนวดและตอบรับการขึ้นครองราชเป็นกษัตริย์สุโขทัยด้วยความเต็มใจบนเวทีเราเห็นภาพของผู้แสดงเป็นพระร่วงยืนเด่นเป็นสงา่า ท่ามกลางอํา์ราชบริพานและชาวเมืองสุขโขทัยพระร่วงตรัสว่าที่ท่านเชิญเราขึ้นครองราชถลิงอาจสุขโขทัยสมสรเราจะประสาทการน,นครให้ประชานิกรสุขสรานซึ่งท่านให้อิสระริยยศเรามิอาจหาพศพอตอบท่าน ขอแต่ให้เสนาพฤดธาจารย์สมัครสมานสามคัคคีอย่าเห็นแก่ตัวมัวพวงลุ่มหลงฤษิยาไม่ควรที่อย่าต่างคนต่างแก่งกันแย่งดีอย่าให้ช่องภัยรีที่มุ่งร้ายแม้เราฤทธิ์สยากันและกันไม่ช้าพลันจะพา กันฉิบหายระวังการยุยงส่งร้ายนั่นแหละคือเครื่องทำลายสามัคคีละครใกล้จบแล้วแสงไฟบนเวทีเริ่มสว่างขึ้นนักแสดงทุกคนออกมายืนเข้าแถวด้านหน้าเวทีพร้อมด้วยธงไตรรงที่โบกสะบัดไปมาเสียงดนตรีบรรเลงเพลงมาร์ชจังหวะเร้าใจและแล้วเสียงเพลง ไถร่วมกำลังตั้งมั่นก็ดังขึ้น เสียงเพลงไทยร่วมกำลังตั้งมัน่นดังกระหึ่มไปทั่วบริเวณลานแสดงเสียงเพลงนั้นปลุกใจให้ฮึกเหิมทุกคนรู้สึกรักชาติขึ้นมาอย่างท่วมทน้นเพลงจบแล้วแต่ความรู้สึกยังไม่จางหายทันใดนั้นนักสแสดงบนเวทีก็เปลี่ยนไปร้องเพลงใหม่เสียงดนตรีที่บรรเลงนําขึ้นบอกให้รู้ว่านั่นคือเพลงสยามมานุษสติ เป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวส่งพระราชนิพนธ์ขึ้นเพื่อปลุกใจคนไทยรักชาติ แสดงจบสิ้นอย่างสมบูรณ์เมื่อเกือบสี่ทุ่มทุกคนรู้สึกใจหายว่าเมื่อรู้ว่าเวลาที่ต้องจากมักคุเทศโจกมาถึงแล้วทุกคนเองก็คงรู้สึกเศร้าเช่นกันเพราะขนาดเดินออกจากลานแสดงมักคุเทศโจกไม่พูดอะไรเลยโอยทานพรุ่งนี้พวกเราจะกลับกรุงเทพแต่เช้าคงไม่ได้มาพบกันอีกฉันและครอบครัว ขอขอบใจเธออย่างมากที่ช่วยนำชมอุทยานประวัติศาสตร์เราลากันตรงนี้นะแล้วหวังว่าคงได้พบกับเธออีกมานี่สิมกคุเทศโจกเราไม่มีอะไรจะตอบแทนน้ำใจของเธอนอกจากเงินเพียงเล็กน้อยให้เธอรับไว้นะเอาไว้ซื้อขนมกินมกคุเทศโจกยกมือไหว้และรับซองสีน้ำตาลใส่กระเป๋าเขาพูดอะไรไม่ออกได้แต่ทำตาปริ เหมือนจะร้องไห้ลาก่อนนะแล้วหนูจะไม่ลืมเรื่องขอมดำดินวินเดินไปหาเพื่อนชาวเมืองเก่ารู้สึกใจหายมากขึ้นไปอีกโอยทานเข้ามากอดคอวินวินก็กอดคอเขาเราต่างคนต่างพูดอะไรไม่ออกทันใดนั้นเหมือนนึกอะไรขึ้นมาได้โอยทานล้วงไปในย่ามหาเสี้ยวใบน้อยหยิบเอาของบางอย่างมาใส่มือของวิน นี่คือนกคุ้มพ่อของฉันเป็นคนแก่จากไม้สักฉันให้เธอเป็นที่ระลึกนกคุ้มอาจเป็นเสมือนเพื่อนช่วยคุ้มครองให้เธอปลอดภัยขอบใจมากเพื่อนรักลาก่อนมะกุเทศจกจนกว่าเราจะพบกันอีกน้องๆ้องคะในครั้งหน้าพี่จะมีเรื่องอะไรมาเล่าให้น้องๆ้องฟังนั้นเราค่อยมาดูกันนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว กลับมาพบกับพี่ใหม่สวัสดีค่ะ ที่นักเรียนดูคลิปดูการ์ตูนจบไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะสนุกไหมสนุกใช่ไหมละ่ะทีนี้เรามาสรุปความรู้กันนะคะบทละครพูดคำก่อนเรื่องพระร่วงเป็นวรรณคดีที่มีคุณค่าหลายด้านนะคะด้านประวัติศาสตร จะแสดงให้เห็นความเป็นอยู่ของชาวไทยก่อนสมัยกรุงสุโขทัยเป็นราชธานีนะคะคุณค่าทางปัญญาแสดงถึงลักษณะนิสัยและคุณธรรมหลายประการของผู้นำที่พึงมีนะคะเช่นสติปัญญาไหวพริบความเฉลียวฉลาดความรักและห่วงใยประชารารนนะคะมีความกล้าหาญเสียสละ ความเมตตาการรู้จักให้อภัยและคุณค่าที่สำคัญที่สุดคือคุณค่าด้านอารมณ์นะคะซึ่งก่อให้เกิดพลังสามาัคคีของความรักชาตินั่นเองค่ะการบ้านนะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้าที่2 0 3นะคะถึง205นะคะโดยใช้ดินสอบทำก่อนนะคะแล้วครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ จบแล้วนะคะอย่าลืมทำการบ้านกันด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหนะ้าสวัสดีค่ะ